ไปกันที่จังหวัดพังงากันต่อนะครับเปิดศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จโรงพยาบาลตะกั่วป่าอำนวยความสะดวกออกบัตรประจำตัวคนพิการให้เข้าถึงสวัสดิการของรัฐอย่างเท่าเทียมกัน
ค่ะ
โดยแต่ว่าครับนายเอกรัฐลีเส้นนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานพร้อมตัดริบบินนะครับเปิดศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จโรงพยาบาลตะกั่วป่าโดยโดยมีนาวาตรีโนยิ่งโนสมาลีเส้นนายกเล่ากาชาดจังหวัดพังงานายวุฒิภาพรภากรนะครับจันทัพพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพังงานายแพทย์สมชายบัวสดรักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงพยาบาลตะกั่วป่าประธานสภาคนพิการทุกประเภทจังหวัดพังงาองค์กรคนพิการบุคลากรและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตะกั่วป่ารวมในพิธีเปิดโดยผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาได้มอบเงินสงเคราะห์และฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการมอบรถเข็นวีลแชร์มอบบัตรประจำตัวคนพิการมอบนมผงสำหรับเด็กนะครับพร้อมเยี่ยมชมศูนย์บริการคนพิการและเยี่ยมชมสถานที่จำหน่ายสินค้าที่คนพิการนำมาจำหน่ายอีกด้วย
อืมโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพังงานะคะได้เข้าร่วมมือจับมือกับโรงพยาบาลตะกั่วป่าจัดทำประกาศจังหวัดพังงาขึ้นมาเลยนะคะในเรื่องของการกำหนดให้โรงพยาบาลตะกั่วป่าเนี่ยเป็นศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จค่ะเพื่อที่จะให้ศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จในโรงพยาบาลมีหน้าที่อำนวยความสะดวกค่ะในการออกเอกสารรับรองความพิการและก็สามารถออกบัตรประจำตัวคนพิการณสถานพยาบาลได้ส่งเสริมให้คนพิการที่ว่าอยู่ในพื้นที่ห่างไกลสามารถเข้าถึงการมีบัตรประจำตัวคนพิการตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพศสองพันห้าร้อยห้าสิบที่แก้ไขเพิ่มเติมเป็นฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกให้สามารถเข้ารับสิทธิ์รับสวัสดิการและการคุ้มครองความช่วยเหลือพื้นฐานจากภาครัฐได้อย่างเท่าเทียมครอบคลุมและก็ทั่วถึงรวมถึงที่สำคัญค่ะให้มีหลักประกันทางสังคมเพิ่มขึ้นนอกจากนี้ได้มีการจัดบริการให้คนพิการรวมถึงเปิดศูนย์จำหน่ายสินค้าคนพิการในโรงพยาบาลตะกั่วป่าสามารถนำผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์สินค้าและก็พืชผักเนี่ยมาขายกันได้ด้วยค่ะ
ครับโดยทางนี้นะครับโรงพยาบาลตะกั่วป่ามีแพทย์เฉพาะทางที่สามารถประเมินได้เลยนะครับความพิการเพื่อออกเอกสารรับรองความพิการได้ทุกประเภทความพิการซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคนพิการทางการเคลื่อนไหวหรือว่าทางร่างกาย
อืม ค่ะ
รองลงมาก็คือพิการทางการได้ยินหรือว่าสื่อคำไหวโดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง หกสิบสี่ มีคนพิการที่จดทะเบียนแล้วจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คนแยกเป็นเจ็ดประเภทความพิการดังนี้นะครับพิการทางการเห็นจำนวนหก ห้าสิบสาม
ห้าสิบสามค่ะ
คน พิการทางการได้ยินหรือว่าสื่อความหมายจำนวนสามร้อยยี่สิบเก้าคนพิการทางการเคลื่อนไหวหรือว่าร่างกายจำนวนห้าร้อยสี่สิบสามคนพิการทางจิตใจหรือว่าพฤติกรรมจำนวนหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคนพิการทางสติปัญญาจำนวนเจ็ดสิบแปดคนพิการทางการเรียนรู้จำนวนยี่สิบสองคนนะครับพิการทางออทิสติกจำนวนสิบแปดคนแล้วก็พิการซ้ำซ้อนสิบสองคนด้วยกันครับ
อ่าคนพิการก็เป็นคนนะให้เขาถึงหัวอกหัวใจนะคะและการอำนวยความสะดวกให้เขาด้วยค่ะ
อืม ครับ